สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมครับโจ้เปรมศักดิ์เพียรพนิษฐ์แล้วก็รายการ CarOnline Radio ทางช่องทาง YouTube นะครับวันนี้มาอยู่ในสตูดิโอแห่งหนึ่งครับ แต่ว่าเขาไม่ให้ถ่ายในสตูดิโอครับให้ผมมาอยู่ข้างนอก ซึ่งแดดร้อนมากต้องใส่แว่นดำเลยนะ ต้องขออนุญาตก่อนนะครับแล้วก็รถที่มาเปิดตัววันนี้ก็คือตัว MG ES ครับเป็นรถไฟฟ้ารุ่นล่าสุดของ MG นะครับจะมีการดีไซน์การออกแบบการตกแต่งอะไรยังไงเดี๋ยวผมพาไปเดินดูรอบคัน แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆ ภายในรถมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เดี๋ยวตามผมมาเลยครับสำหรับตัว MG ES ใหม่นี่นะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่เลยจะไม่เหมือนกับตัวโมเดลเก่าก็คือตัว MG EP นะครับ ที่เป็นรถไฟฟ้าทรงสไตล์ station wagon นะครับ อันนี้ก็เป็น station wagon ใหม่นะครับ ก็คือเรียกได้ว่าแทบจะไม่มีความต่อเนื่องเกี่ยวเนื่องกันเลยนะครับ แพลตฟอร์มตัวนี้นะครับ ใช้แพลตฟอร์มใหม่เรียกว่า SAIC นะครับ อี ไอ ทรี นะครับ เป็น Electronic System นะครับ ก็คือแพลตฟอร์มสำหรับรถไฟฟ้าโดยเฉพาะเลย กระจังหน้าด้านหน้าอะไรต่างๆเนี่ยหลายคนมองแล้วอาจจะนึกถึง เอ็ม จี สี่ นะครับ แต่ว่าคุยกับทางทีมงานแล้วก็บอกว่าไม่ได้มีอะไรเกี่ยวเนื่องกันเลย เป็นแค่แบรนด์เดียวกันเท่านั้นเองนะของ MG ด้านหน้านะครับการดีไซน์ของรถนะครับจะเป็นแบบ New Era Design นะครับออกแบบตัวรถใหม่ทั้งภายในภายนอกนะครับ ซึ่งให้ความรู้สึกที่เรียบหรูนะครับ แล้วก็มีความล้ำสมัยภายในตัวของเขาเองนะครับ โดยมิติตัวถังของคันนี้นะครับอยู่ที่ สี่พันหกร้อย นะครับสำหรับความยาวนะครับกว้างอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสิบแปดมิลลิเมตรนะครับ แล้วก็สูงนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสาม มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ฐานล้อนะครับ ฐานล้อนี่ก็ถือว่ายาวทีเดียวนะครับอยู่ที่ สองพันหกร้อยหกสิบห้ามิลลิเมตรนะครับ ground clearance นะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้ามิลลิเมตรนะครับ ไฟหน้านะครับเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ ตรงนี้นะไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี เลยนะครับ มี Daytime Running Light มาให้ด้วยนะครับ แล้วก็กระจังหน้าเป็นทึบไปเลยนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องมีรูระบายอากาศแต่ข้างล่างเนี่ยช่องนี้นะครับ ถ้ามองทะลุไปจะเห็นเป็นตัวระบบระบายความร้อนของเขาอยู่นะครับ นี่นะครับจะเป็นรังผึ้งนะตรงนี้นะก็คือใช้ระบายความร้อนของแบตเตอรี่ในตัวรถนะครับ แล้วก็ช่องด้านหน้าจะเป็นจุดชาร์จนะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดชาร์จ พร้อมด้วยตัว วี ทู แอล ก็สามารถที่จะจ่ายไฟให้กับอุปกรณ์ภายนอกได้นะ จะต้องมีตัวเชื่อมนะครับอันเนี้ยตัวนี้เหมือนจะหัวหัวชาร์จนะ แต่อันนี้เป็นหัวจ่ายไฟ มันจะมาพร้อมกับปลั๊กตัวนี้นะครับ มาพร้อมกับปลั๊กตัวนี้ อันเนี้ยเขาใช้เสียบไฟให้กับสกูตเตอร์สองคันนี้เพื่อชาร์จไฟนะครับ ซึ่งเราก็สามารถที่จะ adapt ตรงนี้เนี่ยไปชาร์จกับอุปกรณ์อื่นๆได้ก็สามารถที่จะ จ่ายไฟไม่ว่าจะเป็นไมโครเวฟอะไรต่างๆ ซึ่งสามารถให้กำลังไฟได้สูงสุดถึง สองพันสองร้อย วัตต์ทีเดียวนะครับ ตรงนี้ด้านนอกก่อนนะ ถัดมาด้านข้างครับเนี่ย มีกล้องด้านหน้าด้วยอืมก่อนที่จะไปนะ มีกล้องด้านหน้านะครับ โลโก้ MG อยู่ตรงนี้นะ ไฟหน้านะครับ ไม่มี fog lamp นะ อันนี้ไม่มี fog lamp นะครับ ล้อครับ ล้อเป็นล้อแม็กนะครับ ยางใช้ยางแม็กซีดนะครับ ยางขนาด สองหนึ่งห้า ห้าสิบ อาร์ สิบเจ็ด นะ ยางขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับอ่าถัดมากระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็มีตัวกล้องด้วยนะครับสองฝั่งเหมือนกันนะครับ ที่จับประตูนะตัวนี้เป็นแบบ keyless entry นะครับ มี ตัวแหลกหลังคามาให้นะครับ ตัวนี้สามารถรองรับน้ำหนักได้ถึง แปดสิบ กิโลกรัมนะครับ ไฟท้ายนะ ไฟท้ายก็เป็นแบบ แอล อี ดี นะ สัญลักษณ์ของเขานะครับสำหรับไฟท้ายเนี่ย มันก็จะเป็นคล้ายๆกันนะครับ เป็นเหมือนกับมุมแมลงออกมานะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็มีโลโก้ MG ES อยู่ข้างหลังนะครับ มีที่ปัดน้ำฝนหลัง นะ ตรงนี้ ซึ่งกันชนหน้ากันชนหลังอะไรต่างๆเนี่ยใหม่หมดเรียกได้ว่าเป็น body ใหม่เลยนะครับ และที่พิเศษนะ ผมอาจจะลืมไป ลืมบอกไป ถ้าสังเกตนะครับ กระจกบานหน้าสามบานก็คือกระจกบานใหญ่นะครับ บานนี้ นะกระจกบานใหญ่บานนี้นะครับ ตรงนี้จะใสนะครับ แล้วก็ตรงคู่หน้า นะครับ คนขับกับคนนั่งคู่หน้า จะใส แต่ที่เหลือครึ่งคันหลังนะครับพูดง่ายๆเลยครึ่งคันหลัง เป็นกระจก privacy นะครับ เป็นเหมือนกับติดฟิล์มมาให้ แต่ว่าไม่ใช่นะครับ ดูยังไงนะครับ ไม่ได้ติดฟิล์มนะ ไม่ได้ติดฟิล์ม ถ้าติดฟิล์มเนี่ยมันจะมีแบบขอบฟิล์มอยู่ตรงนี้ นะครับ ขอบฟิล์มอยู่ด้านข้างๆเนี่ย อันเนี้ย ไม่ได้ติดฟิล์มก็ถือว่า เป็นครั้งแรกๆนะของ MG ที่ให้กระจกตัว privacy เข้ามาให้นะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะกรองแสงนะ แล้วก็ให้ความเป็นส่วนตัวด้วย มองข้างนอกไปเนี่ยตอนแดดร้อนๆเนี่ย แทบจะมองข้างในไม่เห็นนะก็คือให้ความเป็นส่วนตัวค่อนข้างสูง แต่ถ้าเรานั่งข้างในแล้วมองออกมาผมบอกเลยว่ามันสว่างอยู่ นะครับ นี่ นะครับ อันนี้ก็คือมุมมองจากในรถแถวสองนะครับ ว่าข้างนอกเนี่ย มองค่อนข้างชัดเจน นะครับ อันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นกระจก แบบ privacy ให้ นะครับ อันนี้ก็คือภายนอกตัวรถของตัว MG ES นะครับ ตัวนี้นะ ไม่มีซันรูฟนะครับไม่มีซันรูฟ panoramic sunroof ไม่มีนะครับ ก็เป็นไม่กี่รุ่นของ MG ที่ไม่มีซันรูฟให้นะครับโดยปกติแล้ว แทบทุกรุ่นของ MG จะมีซันรูฟนะรุ่นนี้ไม่มีซันรูฟมาให้นะครับ roof rack นะขอแก้นิดนึงนะครับ roof rail นะครับไม่เรียก roof rack ด้วยนะภาษาที่เขาใช้ตัวนี้รองรับได้แค่เจ็ดสิบห้านะไม่ใช่แปดสิบขออภัยนะเมื่อกี้ข้อมูลผิดนะครับก็เดี๋ยวเดินเข้าไปดูภายในตัวรถกันแต่ข้างนอกที่เห็นตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะครับมีระบบเตือนการชนด้านหน้าด้วยนะครับมีกล้องส่องอยู่ตรง กระจกมองหลังนะครับตรงที่เป็นสามเหลี่ยม ใสๆตรงนั้นนะครับอันนั้นก็จะเป็นกล้องสำหรับจับเซ็นเซอร์ เพื่อป้องกันการชนนะครับเดี๋ยวเรามาดูภายในกันครับสำหรับนี่ครับคือกุญแจครับเป็น signature ของเขานะครับคือกุญแจของ MG นะครับทรงเดียวกันหมดแทบจะทุกรุ่นเลยนะอันนี้ก็กดล็อกนะครับล็อกเนี่ยก็จะดูง่ายๆว่าที่พับกระจกนะครับที่พับกระจกก็จะพับไว้อยู่นะอันนี้สามารถเปิดท้ายด้วยเดี๋ยวลองดูซิ อ่านี่นะก็กดค้างไว้นะแต่ว่า มันไม่ใช่ฝาท้ายไฟฟ้า นะครับ นี่ปุ๊บอ่าแต่ว่าน้ำหนักเบาอยู่นะ นะครับน้ำหนักเบาอยู่อันไหนๆก็มาเปิดฝาท้ายแล้วมาดูกันข้างหลังดีกว่ามีม่านบังสายตาให้นะครับมีม่านบังสายตาให้นะครับอันนี้ นะบังสายตาเวลามีของ นะครับ มีเป็นชุดคิดนะครับมีเป็นชุดคิดนะครับและอันนี้ก็คือตัวที่ชาร์จฉุกเฉิน นะครับจะอยู่ฝั่งขวามีไฟในห้องโดยสารด้านหลังด้วยนะครับอยู่ฝั่งซ้ายเมื่อกี้ถ่ายคันสีแดงคราวนี้แยกออกมา สีเงินนะเดี๋ยวจะงงเดี๋ยวจะงงพอดีมาถ่ายภายในกันสลับกันนิดหนึ่งลองดูนะครับ เอ่อเข้ารถจะกดรีโมทก็ได้ นะครับหรือว่าจะไม่ต้องกดรีโมทเอากุญแจถือไว้ติดตัวนะครับแล้วก็ กดตรงนี้เปิดเป็น keyless entry นะครับตรงนี้เดี๋ยวเราไล่กันทีละจุดนะครับว่ามีอะไรบ้าง ภายในนะครับก็จะดีไซน์แบบ Eternity Blue Strip นะครับก็จะมีเส้น สีฟ้านะครับที่บ่งบอกถึงความเป็นรถไฟฟ้านะจะอยู่ด้านหน้านะจะมีแผงข้างคู่หน้านะครับทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาเลยนะฝั่งโน้นก็มีนะฝั่งข้างคนขับนะครับตรงช่องแอร์นะนี่ ด้านข้างช่องแอร์หมดแล้วก็แผงตรงนี้นะครับไม่ได้มีไฟนะเป็นเส้นเส้นแล้วก็เป็นสีฟ้านะครับสีบลูออกมานะครับตรงนี้ในเรื่องของการดีไซน์นะครับ แล้วก็ เบาะนั่งนะครับเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่เขาใส่เข้ามานะครับก็คือตัว Zero G Seat นะครับรองรับสรีระของผู้นั่งนะครับแล้วก็สามารถกระจายน้ำหนักนะครับทำให้นั่งสบายได้ตลอดเส้นทางนะครับแล้วก็ พื้นที่บรรจุสัมภาระด้านหลังนะที่เมื่อกี้ถ่ายไปนะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบเจ็ด ลิตรนะครับนี่แล้วก็คอนโซลนะ เป็นแบบ double layer นะครับอ่านี่ เบาะเป็นเบาะหนังสังเคราะห์นะครับตรงนี้ดูแลรักษาง่ายนะแล้วก็ เบาะคนขับเป็นไฟฟ้านะครับปรับได้หกทิศทางนี่ เดี๋ยวยังไม่ได้ลองนั่งเดี๋ยวอาจจะไปลองนั่งกันนิดนึงนะครับแล้วก็แถวหลังแถวสองนะครับสามารถพับได้หกสิบ สี่สิบ นะคู่ฝั่งนู้น คน นั่งข้างเดี๋ยวข้ามไปดูดีกว่านะว่าปรับได้กี่ทิศทางหรือ จะเป็นเบาะไฟฟ้าหรือเปล่านะเราก็มาดูกันเรามาลุ้นกันดีกว่า อ๋อฝั่งคนนั่งเนี่ยเป็นแค่ กลไกอะเลื่อนหน้าเลื่อนหลังแล้วก็เอนหลังได้นะไม่ได้เป็นเบาะไฟฟ้านะครับแต่ว่าฝั่งคนขับอะเป็นเบาะไฟฟ้าแล้วก็ตัวพวงมาลัยนะครับสามารถ ปรับได้สี่ทิศทางนะเข้าออกขึ้นลงได้นะครับตรงนี้ก่อนที่จะไปลองนั่งนะครับนี่ รุ่นรุ่นใหม่ๆนะ จะสามารถมาตั้งแอร์แบ็กได้ว่าจะให้มันระเบิดหรือไม่ระเบิดนะเวลาเกิดอุบัติเหตุนะครับจะมีอยู่ใช้กุญแจมาไขนะ นะครับกุญแจมาไขเดี๋ยวก็ต้องสอนกันอีกอ่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วมาดูกันดีกว่านะว่ากุญแจไขเนี่ยเวลาดึงออกมาดึงยังไงนะครับมันจะมีปุ่มอยู่ตรงนี้นะครับขอย้ายมาตั้งกล้องแล้วกันสอนสอนนะ ตั้งกล้องนี่เสร็จปุ๊บกดอยู่ตรงหัวเนี่ยนะครับสีเงินเงินดึงออกมาแล้วตรงนี้ ดึงกุญแจออกมาอีกทีหนึ่งตัวนี้จะเป็นกุญแจที่ไว้ไขเวลาที่รีโมทเนี่ย แบตมันหมดนะครับคุณก็จะสามารถไขประตูได้ เสร็จปุ๊บนะครับแล้วคุณก็ใช้กุญแจตัวนี้นะครับนี่นะครับมาไขเปิดเพื่อที่จะกดในเรื่องของ Airbag นะครับตรงนี้ นะกุญแจมาไขอยู่ตรงนี้นี่ นะครับบิด เปิดปิดได้นะ on off นะครับคุณก็ต้องบิดเอานะก็จะอยู่ตรงนี้นะครับใช้บิดเอานะครับใช้เสียบแล้วบิดเอานะผมก็ตั้งไว้ก่อนแล้วกันนะ ก็เดี๋ยวมาลองนั่งกันดูนะครับว่าจะเป็นยังไงตอนนี้ก็เข้ามานั่งอยู่ภายในรถ MG ES แล้วนะครับหน้าจอนี่เขาต่อตัวแท่นชาร์จไว้แบบหลอกๆนะนี่ข้างนอกนะครับมันก็เลยขึ้นเตือนอันนี้ก็ดีเหมือนกันนะว่าเสียบชาร์จเนี่ย แต่ไฟไม่ชาร์จนะครับแล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับขอสตาร์ทนิดนึงแล้วกัน นะอ๋อต้องเหยียบเบรกด้วยอ่าร้อนไม่ใช่อะไรอะถ่ายอยู่ข้างนอกเนี่ยนะครับ นี่ก็จะเป็นหน้าจอ Welcome นะครับ โชว์ระบบการทำงานต่างๆ นี่แล้วก็ต้องแนะนำด้วยนะ ถอดชาร์จก่อนขับขี่นะครับ ก็จะมีระบบความปลอดภัยที่จะเห็นนี่ อย่างตัวนี้เป็น lane keeping นะครับ ตัวนี้ก็ช่วยมา ตัวนี้ไม่มี blind spot อ่ะ อ่ะ เสียดายอ่ะ น่าจะมี blind spot มานิดนึงนะ ไม่มี blind spot แล้วก็ฝั่งขวามือนะครับ เป็นในเรื่องของที่ปัดน้ำฝนนะครับ ฝั่งซ้ายเป็นระบบควบคุมไฟนะ ไฟหน้านะครับ ไฟเลี้ยว เนี่ย เป็นแค่ไฟเลี้ยวอย่างเดียว นี่ แล้วพอเปิดไฟเลี้ยวขวานะครับ ก็จอโชว์ขึ้นที่จอกลางด้วยนะ อ่า ฝั่งซ้ายก็มีด้วยนะ แล้วก็จะบอกสัญลักษณ์ไว้อยู่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันของเขานะ ระบบต่างๆ พวงมาลัยแบบ multifunction นะครับ ช่องแอร์ ไฟ Emergency นะครับ แล้วนี่ก็คือระบบ Entertainment ก็รองรับทั้ง Apple CarPlay Android Auto นะครับ การชาร์จต่างๆนะครับ ระบบวิทยุ อ่านี่ควบคุมในเรื่องของระบบปรับอากาศนะครับ อ่ะมีตู้กรอง พี เอ็ม สองจุดห้า ให้ด้วย นี่นะ แต่ว่าไม่ได้ตั้งเป็นอุณหภูมินะ ตั้งเป็นแค่ขีดความเย็นปรับระดับความเย็นนะเทอร์โมสตัทเท่านั้นเองนะครับ แล้วหลายคนถ้าใช้รถใหม่ๆนี่ คุณเปิดแอร์แต่คุณไม่ได้กดตัว เอ ซี ตัวเนี้ย เนี่ยแอร์มันก็ไม่เย็นคอมเพรสเซอร์มันไม่ทำงาน คุณก็ต้องมากดตัวนี้ให้มันมีไฟล้อมรอบด้วยนะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยพวกตั้งค่าอะไรต่างๆ ลองมาเล่นกันดูแล้วกันนะครับ ตรงนี้นะ อันนี้ก็คือในเรื่องของโหมดในการขับขี่นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวลองเล่นดูเลยแล้วกันนะ มี Eco Mode นะครับอ่าอ๋อ นะ นี่ข้างล่าง Sport Mode Comfort สามโหมดนะครับ อ่า นี่ Comfort Mode Sport Mode อ่า มีสามโหมดแล้วนี่ก็ปรับ curve นะหนึ่ง สอง สามนะครับ มีสามโหมด เกียร์นะครับ เกียร์จะเป็นแบบหมุนนะ เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold นะครับ ข้างล่างนะครับ อยู่ช่องตรงนี้ ช่องใต้คอนโซลนี่ จะมี ยู เอส บี เอ นะครับ อยู่สองจุดนะครับ อยู่ตรงนี้กลมกล้องไปให้ดูนิดนึง นี่นะครับ แล้วก็ outlet ไฟ สิบสอง โวลต์ ไม่มี wireless charger นะ ไม่มี wireless charger นะ นะครับ มีที่วางแก้ว คอนโซลกลาง ตรงนี้ที่เก็บของนะครับ เก๊ะตรงนี้อ่าใส่เอกไว้เต็มเลย แล้วก็มาลุ้นกันมีกระจกไหมเฮ้ยมีกระจกมีไฟด้วย นี่มีกระจกมีไฟด้วย ถ้ามีอย่างนี้ก็แปลว่ามีสองฝั่งนะ คงไม่ทำมาฝั่งเดียวหรอก นี่ นะครับ เออ แผงด้านข้างนะครับ ตัวชิ้นบนตรงนี้ที่เท้าตรงนี้ด้านบนเนี่ยเป็นพลาสติกนะครับ แต่ว่าตรงที่มือจับตรงนี้เป็นแบบ soft touch นะครับ ผ้าคล้ายๆ ออกมาคล้ายๆ feel คล้ายๆผ้ายีนน่ะเนี่ยจับมาแล้ว feeling คล้ายๆกันนะ แล้วเขาก็มีกิมมิคเล็กๆนะ เดินด้ายสีน้ำเงิน นะครับ เดินด้ายสีน้ำเงินหมดเลยนะครับสองฝั่งรวมไปถึงเบาะด้วย เบาะนั่งสบายมากเลยอ่ะ อ่ะนะครับ เบาะนั่งสบายนะ แล้วก็ ตำแหน่งอะไรต่างๆนี้นั่งนั่งชิดแล้วก็เดี๋ยวลองปรับดูแล้วกัน อืม นะครับ ก็ปรับได้ค่อนข้างละเอียดนะ ในเรื่องของเบาะที่นั่ง แล้วก็ขับยาวๆผมว่าน่าจะไม่เมื่อยนะครับ พวงมาลัยกลับมาที่พวงมาลัยอย่างได้สี่ทิศทางนะครับ ก็ขึ้น ขึ้นได้นะครับ ลงได้ ดึงเข้าดึงออกได้นะครับ ขออนุญาตจับนิดนึง นี่นะครับ ดึงเข้าดึงออกได้นะ นี่ก็ในเรื่องของพวงมาลัยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันแถวสองครับว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างครับ แถวสองนะ ไม่มีตัวแถบสีฟ้านะครับ ประตูคู่หลังไม่มีนะ จะมีอยู่แค่ครึ่งคันล่างอ่าครึ่งคันด้านหน้านะครับ ด้านหลังไม่มีแล้วนะ นะครับ ตัวที่เป็นแถบสีฟ้านะ แล้วก็ที่เท้าแขนตัวนี้ก็เป็น soft touch นะครับ กระจกเป็นแบบออโต้นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปเป็น privacy glass นะ ครึ่งคันหลังนี่เป็น privacy glass แทบจะไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปติดฟิล์มเพิ่มเลยนะ เนี่ยเนี่ยถ่ายแบบด้านนอกนะ เข้าไปข้างในเนี่ยมองไม่ค่อยเห็นนะครับ ก็เน้นความเป็นส่วนตัว ถ้าสมัยก่อนก็เรียกอะไร กระจกแบบ one way มองฝั่งเดียวนะครับ โอ้ นี่เพิ่งเห็นว่ามีที่ด้านหลังด้วยนะ ก็ถือว่าโอเคทีเดียว แล้วก็อันนี้ที่ช่องใส่ของมีสองช่องเลยนะครับ อันนี้เลื่อนเบาะมาเกือบสุด นะ legroom เกือบติดนะครับ เบาะอาจจะนั่งแล้วจมจมเตี้ยไปหน่อย เพราะว่าช่วงหัวเข่าตรงนี้เนี่ย นั่งแล้วมันเหลือนะ ก็อาจจะต้องยืดเอนนิดนึงกัน นะครับ ด้านหลังนะครับ มีที่ชาร์จไฟ อีก สอง จุดนะ เป็น ยู เอส บี เอ กับ ยู เอส บี ซี นะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่วางโทรศัพท์ได้อะไรได้นะ แล้วก็ช่องใส่ของข้างหลัง อย่างที่บอกไปไม่มีซันรูฟ นะครับ ไม่มีซันรูฟก็ถือว่าดูดีนะ เนี่ยเบาะเป็นเบาะด้านหลังเนี่ยเป็น หนังสังเคราะห์ผสมผ้านิดๆนะ นี่ก็โอเคนะ นั่ง ผมว่าก็นั่งยาวๆแล้วน่าจะสบายอยู่นะ headroom นี่นี่นี่ headroom ยังเหลืออยู่ อ่ะ นี่นะครับ Headroom นะ สี่นิ้วเบียดเบียดหน่อยนะแต่ว่ายังเหลืออยู่นะนี้ นะครับมีที่ แขนที่โหนได้แล้วก็ไว้สำหรับเกี่ยวแขวนเสื้ออะไรต่างๆได้นะครับมีที่โหนอยู่ นะครับจับยึด หมอน นะก็สามารถดึงขึ้นได้นะครับดึงขึ้นได้ แล้วก็อันนี้ก็คือ ที่วางแขนแล้วก็วางแก้วด้านหลัง นอกจากด้านข้างนะครับด้านข้างก็จะมีอยู่ตรงนี้นี่ ข้างหลังไม่มีช่องแอร์นะแต่แอร์ข้างหน้า วิ่งไปถึงข้างหลังอยู่นะได้ได้ได้ลมแอร์อยู่นะครับอันนี้สตาร์ททิ้งเอาไว้อยู่ นะ เออก็โอเคนะแล้วเดี๋ยวเบาะนะ พับได้แบบหกสิบสี่สิบ เดี๋ยวไปลองดูกันสักครู่หนึ่ง เบาะนะครับสามารถพับได้แบบหกสิบสี่สิบนะครับที่กดก็อยู่ตรงหัวหมอนนะมุมทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับนี่นะครับ ก็ทำงานง่ายๆแต่ว่าเวลาพับแล้วพับไม่ราบอ่ะ นะก็ยังเอียงๆอยู่อย่างนี้นี่ นะครับก็ยังเอียงๆอยู่ นะ นี่ นี่ก็เป็น รวมๆนะครับ ภายใน ของตัว MG วี เอส นะ นะครับ ก็ดูแล้วดูทรงอะไรต่างๆวัสดุที่ใช้ การใช้งานต่างๆนะก็ถือว่า โอเคทีเดียว นะครับสำหรับตัวนี้อยากไปลองขับ ว่า feeling จะเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยว ขอเปิดฝากระโปรงหน้านิดนึงแล้วกันนะครับว่าข้างในใต้ฝากระโปรงนั้นเขามีอะไรยังไงบ้าง ครับคุณผู้ชมเปิดมาปุ๊บเราจะไม่เห็นอะไรเลยนะก็ถือว่าเก็บงานเรียบดีนะก็จะเป็นแผ่นปิดไปหมดเลยจะมีแค่ จุดที่เติมตัว น้ำยาเช็ดกระจกนะครับแล้วตัวนี้จะเป็นระบบ coolant ที่ไว้สำหรับ ระบายความร้อนของแบตเตอรี่นะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นระบบของน้ำมันเบรกนะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นที่เติมน้ำมันเบรกแล้วฝั่งนี้นะครับเป็นแบตเตอรี่นะอ่าผมก็ซนอีกผมก็เปิดมานี่ แบตเตอรี่อยู่นี่นะครับแล้วก็จะมี coolant อีกชุดหนึ่งอยู่ตรงนู้น นะครับอันนี้ก็เป็นระบบระบายความร้อนของแบตเตอรี่ด้วยแล้วก็เปิดมาเนี่ยมีพัดลมนะครับระบายความร้อนอยู่ นะอันนี้ถือว่าเก็บงานเรียบดีนะ งานเนี้ยบขึ้นกว่าสมัยก่อนเยอะนะครับรถปัจจุบันเนี้ยนะครับของ MG นะครับก็ไม่ดูก๊อกแก๊กนะเนี่ยเก็บอะไรดูดีหมดเลย นะตัวนี้นะครับผมตัวนี้นะ ให้ ในเรื่องของพละกำลังนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดแรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่สองร้อยแปดสิบนิวตันเมตรนะครับช่วงล่างแบบ Euro Tuning Suspension นะครับซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของทาง MG อยู่แล้วนะครับตัว มอเตอร์ไฟฟ้านะครับเป็นมอเตอร์ไฟฟ้า generation ใหม่นะครับแบบ แปด layer hairpin Permanent นะขอไปนะแปด Layer Hairpin Permanent Magnetic Synchronized Motor นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ เป็นแบบลิเธียมไอออนฟอสเฟตนะ แอล อี พี ความจุห้าสิบเอ็ด กิโลวัตต์นะเขาเคลมระยะทางไว้นะในโหมดทดสอบของเขาคือ สี่ร้อยสิบสอง กิโลเมตร ต่อการชาร์จหนึ่งครั้งนะ โดยใช้มาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี นะครับ แล้วก็ที่บอกไปนะ ใช้ระบบระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ Liquid Cooling System นะครับ เคอร์บอกไปแล้วนะ มี สาม ระดับนะ แบตเตอรี่กันฝุ่นนะ ไอ พี หกสิบเจ็ด นะครับรัศมีวงเลี้ยวอยู่ที่ ห้าจุดหก เมตรนะครับ ดิสเบรกด้านหน้าพร้อมช่องระบายความร้อนแล้วก็ดิสเบรกหลังนะครับ แล้วก็มีระบบ อี พี เอส มาให้ด้วยนะ แล้วก็ระบบความปลอดภัยต่างๆ อัดมาเต็มถึง ยี่สิบ ระบบนะ อันนี้ก็ดูได้นะครับ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของทาง MG อยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็ใส่มาเต็มเลยนะครับ แล้วตัวนี้นะครับเคลมเอาไว้นะ ในเรื่องของการชาร์จหนึ่งครั้งนะครับ ถ้าเกิดเป็นตัว ดี ซี ชาร์จนะศูนย์ถึงแปดสิบ เคลมมาอยู่ที่ สี่สิบ นาทีนะครับ ที่ความเร็วสูงสุด แปดสิบเจ็ด กิโลวัตต์นะครับ แล้วก็ normal charge นะครับ ผ่านตัว MG Home Charger นะครับศูนย์ถึงร้อย ใช้เวลาที่ เจ็ด ชั่วโมง สิบห้า นาทีนะครับ ที่กำลังไฟอยู่ที่ หกจุดหก กิโลวัตต์นะครับ สามารถชาร์จสูงสุดได้ถึง สิบเอ็ด กิโลวัตต์เลยนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปตอนเปิดนะครับ รองรับระบบจ่ายไฟแบบ วี ทู แอล นะครับ Vehicle to Load นะครับ รองรับได้ถึง สองพันสองร้อย วัตต์นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นรถอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจทีเดียวนะสำหรับตัว New MG ES นะครับ ก็ราคารอแป๊บหนึ่งวันที่มาถ่ายยังไม่เปิดราคา แต่เข้าไปนั่งเข้าไปดูอะไรต่างๆ แล้วน่าสนใจทีเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามราคากันแล้วกันนะครับ ว่าจะราคาเปิดที่เท่าไหร่น่าสนใจขนาดไหนนะครับ ก็อย่าลืมติดตามกันครับ ทั้งหมดนี้ครับก็คือตัว MG ES ใหม่นะครับ รุ่นย่อยที่คาดว่าน่าจะมีรุ่นเดียวด้วยนะเพราะเอารถมาโชว์แค่รุ่นเดียวนะ แต่ผิดถูกยังไงก็ไม่รู้ เดี๋ยวรอวันเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วกัน ส่วนในเรื่องของสถานีชาร์จไม่ต้องห่วงเลยครับ MG ตอนนี้มีสถานีซุปเปอร์ชาร์จกับปั๊มบางจากนะครับ หลายแห่งทีเดียวนะ คุณก็ติดได้แล้วก็ถ้ามีปัญหาในเรื่องของรถไฟฟ้านะครับของ MG เนี่ยตอนนี้โชว์รูมเขามีศูนย์บริการที่อยู่ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ แห่ง คุณก็ไม่ต้องห่วง แล้วก็มี call center นะ สามารถติดต่อผ่านแอปก็ได้ หรือว่าจะโทรเลยก็ได้จากบนรถเนี่ยนะครับ ก็ไม่ต้องห่วง แล้วก็เขาอยู่มายืนหยัดได้มาถึง สิบ ปีแล้ว ก็อันเนี้ยสามารถมั่นใจในแบรนด์ของ MG ได้นะครับ ก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับข่าวออนไลน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิทยุนะครับทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด นะครับ ทุกวันเสาร์บ่ายโมงถึงบ่ายสองโมงนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ข่าวออนไลน์ ดอท เน็ต นะครับ Facebook Fanpage ข่าวออนไลน์นะครับ รวมไปถึงที่ชมอยู่ตรงนี้นะครับข่าว CarOnline Radio ทางช่องทาง YouTube ครับ ก็วันนี้ลาไปก่อนแล้วกันพบกันหน้าวันนี้ขอบคุณและสวัสดี